เยอะเนี่ย
ตอนนี้เห็นว่ากำลังจะเตรียมทำซิงเกิลใหม่
ใช่ครับผมจะมีเพลงใหม่อ่าเป็นเพลงเปลี่ยนแนวครั้งใหญ่เลยครับของผมก็ จะเป็นเพลงช้าแล้วคือทั้งชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยผมจะมีแต่เพลงเร็วอะไรเงี้ยครับใช่
ช้ายังไงครับอกหักรัก
พอเปลี่ยนแล้ว
ชื่อเพลงบอกชื่อเพลงได้แล้วนะครับผมโสดก็เหงารักเขาก็เจ็บนะครับเป็นเพลงสำหรับคนดวงจูนะครับไม่ใช่ดวงจิ๋มนะครับ <laughs> ดวงจู เป็นดวงจูเรื่องความรักอะไรเงี้ยก็จะเป็นเพลงแบบ อกหักแต่ว่าเนื้อเพลงก็ยังคงมีความเป็นเราอะไรเงี้ยครับผม
แต่งมาจากชีวิตจริงไหมครับ
แต่งจริงๆเพลงเนี้ยแต่งช่วงที่ไม่มีตอนอกหักอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนเราก็ เอาเพลงเนี้ยมามอบให้กับคนที่เหงาอะไรเงี้ยคนเหงาอะไรเงี้ยผม
พอเป็นซิงเกิลช้ากลัวมันจะไม่บูมเหมือนเดิมไหมคะ
ก็
เห็นเอว
มีกังวลอยู่นิดนึงครับว่าแบบเอ้ยคนจะแบบ get หรือเปล่าที่เรามาร้องเพลงช้าแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ช้าแบบเศร้าแบบขนาดนั้นก็จะมีอาจจะมีอะไรที่ยังคงเป็นความเป็นตัวเราอะไรเงี้ยครับอาจจะมีท่าเต้นอะไรเงี้ยผมก็ลองดู
ได้
ช้างี้ยากขึ้นไหมครับ
ก็ยากก็ต้องฝึกร้องเพลงมากขึ้นเพราะว่าปกติไม่ได้ร้องเพลงช้ามานานแล้วครับผมอันนี้ก็เป็นครั้งแรกก็ต้องไปเรียนร้องเพลงก่อนเข้าห้องอัดอะไรเงี้ยผมก็มีพี่ๆเขาช่วยดูให้ครับ
แอบมีเสนอไอเดียอยากเต้นเพลงช้าไหมคะ
นี่แหละผมไม่เสนอแล้วตอนแรกเขาจะไม่ให้เต้นแล้วผมก็ไม่ได้สิไม่ได้ขอนิดนึงอาจจะเป็นท่าที่แบบ
คงตัว
ไม่ไม่ได้เต้นแรงขนาดเพลงเก่าแต่ว่ามีท่าแบบที่มันจะต้องเป็นตัวเราอะไรเงี้ยผม
ติดใจไหมคะกับเพลงช้า
ก็ชอบครับผมก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่ได้ร้องตั้งแต่ออกจากบ้าน เอ เอฟ ครับก็ยังไม่เคยมีเพลงช้าเลยก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยผม
จะได้ฟังเมื่อไหร่ยังไงครับ
เพลงนี้พฤษภาคมนะครับผมก็จะให้ปล่อยให้ได้ฟังกันแล้วก็ เอ็ม วี ก็จะตามมาครับผม
แล้วเหมือนมีข่าวว่าแบบพออ่านอันเนี้ยจากอันนี้แล้วคือค่าตัวเพิ่มเป็นเจ็ดหลักเลย
โอ้
ช่วงนี้ฮอต
เจ็ดหลักเนาะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นล้านเลยเหรอครับโอ้ไม่ถึงแสนยังไม่ค่อยถึงเลยนะครับบางงานนะ
เห็นคนบอกว่างานเราเยอะค่อนข้างชุมอะไรเงี้ยค่าตัวก็น่าจะอัพขึ้นเยอะด้วย
ก็ อ๋อไม่อัพเลยนะครับผมเดี๋ยวเขาจะไม่จ้างผมสิอย่าไป <laughs> คือก็ค่าตัวยังเท่าเดิมครับผมก็ไม่ได้มีอะไรก็ดูเป็นงานงานไปครับผม แต่ว่าจัดเต็มอยู่แล้วจ้างร้อยเล่นล้านนะครับผม
เวลาไปคอนเสิร์ตโชว์เอวอย่างนี้ต้องเพิ่มขึ้นบ้างไหม
อัพค่าตัวใช่ไหมครับผมก็ถ้าจะมีอาจจะมีวงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเพิ่มขึ้นตามต้องเพิ่มค่าวงให้เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่านอกนั้นเหมือนเดิมเลยครับผม
แต่การติดต่องานไม่ได้แบบเข้าถึงยาก
ไม่ได้เข้าถึงยากครับผมง่ายมากเลยตอนนี้ช่วง low season นะครับจ้างเข้ามาได้เยอะๆเลยนะครับผม
เออสำหรับอัลบั้มเต็มจะมีการรวบรวมเพลงหรืออะไรไงไหมคะ
โอ้อยากมีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ต้องรอทางผู้ใหญ่ก่อนเพราะว่าเราจะหมดสัญญาแล้วครับปีนี้ก็เดือนกันยานี้อะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวต้องคุยกับทางผู้ใหญ่ก่อนว่าจะแบบมี plan ยังไงต่อไปอะไรเงี้ย
ปล่อยซิงเกิลแล้วก็หมด
เล็งไว้ว่าจะเซ็นต่อป่ะคะหรือว่า
ก็อาจจะเซ็นต่อครับผม
มันช่วงคาบเกี่ยวกับปล่อย
ครับเกี่ยวใช่ครับผมก็ เดือนกันยาอีกสี่ห้าเดือนอะไรเงี้ยครับก็จะหมดสัญญาอันนี้ก็เป็นเพลงเพลงก่อนที่จะหมดสัญญาอะไรเงี้ยแต่ว่า อาจจะมีการคุยกับผู้ใหญ่อีกทีเรื่องสัญญาครับผม
จริงๆตอนนี้เขามีเรียกเข้าไปคุยว่าต่อสัญญาอะไรอย่างเงี้ย
มีคุยบ้างครับแต่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเท่าไหร่ครับผมว่าจะต่อไง
แล้วอย่างนี้จะมีค่ายอื่นทาบทามไหมคะ
อ๋อยังไม่มีครับยังไม่มีที่ไหนท้าบทามครับ
แต่ไม่มีมาจีบจีบจะรู้ว่าจะหมดสัญญาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังไม่มีครับยังไม่มีใครใครต้องการเลยนะผมเลย
หลังจากนี้อาจจะมีคนติดต่อก็ได้เนาะพอมีข่าว
อ๋อก็ก็เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็เขาก็ดูแลเราดีครับผมมีงานเรื่อยๆครับ
แล้วความรักหัวใจเป็นยังไงครับ
ความรักเป็นไงบ้างคะ
ไม่บังหน้าลูกเดี๋ยวบังหน้าไม่ได้
ก็ ความรักก็ โสดกระปิบกระปอย <laughs> ก็มีคนคุยครับมีคนคุยเรื่อยๆครับผมก็ดูแลกันแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีคนคุยว่างั้น ในหรือนอกวงการครับ
เกฟปะคะ
เป็นคนในวงการ <laughs> เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นใช่ไหมโอเค
ใช่เกฟปะคะปอ
อะไรนะฮะ
เกฟปะคะ
เกฟก็คุยอยู่ครับผมก็ มีคนเดียวก็เป็นพี่น้องกัน คุยกันไปเรื่อยๆเป็นพี่น้องกันครับผม
งอนกันบ่อยเลย เขินแล้วลูกเดี๋ยวเอาลองหน่อย
<laughs> ทำไมมันขึ้นมาปิดหน้าตลอดเลยนะ
เขินไง ช่วงนี้ดูงอนงอนกันบ่อย หน้าแดง
มีงอนบ้างครับผมก็ เหมือนก็เหมือนคนเพื่อนทั่วไปอะไรอ่ะก็มีงอนกันบ้างตามภาษาครับผม
เมื่อไหร่เปิดตัวเป็นแฟนครับ
ทำไมยังไม่เป็นแฟนสักทีคะ
ยัง ดูแลใครได้ไม่ดีพอครับผม
โอ้ยทำ
ก็เดี๋ยวไว้พร้อมเมื่อไหร่แบบจริงจังแล้วค่อยแบบ แบบโฟกัสเรื่องนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้
ติดที่เราหรือติดที่เขา
ติดที่เราเนี่ยแหละผมว่า
กลัวเขาไม่รอไหมครับ
เขาเขาต้องรออยู่แล้วหล่อขนาดนี้นะครับผม
แต่เหมือนในไอจีจะดูเปิดเผย
นี่ไม่เริ่มห่างไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวหายไปแล้วนะครับผม
เออแต่เหมือนในไอจีจะดูเปิดเผยนะคู่เรา
ก็ชอบแกล้งกันครับผมลงไอจี
พอหันตรงหน่อยหันตรง
ครับผมก็
รักหลอกหยอกเล่นใช่ไหม
รักรักรักแบบพี่น้องโอ้ย ครับผมแล้วก็คือเหมือนเราชอบแซวกันเล่นๆเป็นกำลังใจให้กันนะครับเวลาทำงานครับ
แต่คนนี้คือคนที่คุยอยู่คนเดียว
คนเดียวครับผมเป็นคนรักเดียวใจเดียว
นั่นไงรักแล้ว
เป็นคนดีสุดๆรักใครก็รักเดียวใจเดียวหมายถึงเป็นนิสัยปกติ
แต่เมื่อกี้บอกว่ายังคุยตอนนี้รักแล้วอะ
ไม่ลด
นิสัยปกตินี่แฟนคลับจ้องตาเป็นนี่แล้วนะครับผม
เราห่วงแฟนคลับหรือเปล่าหรือเราไม่กล้าเปิดตัว
อ๋อไม่มีแฟนคลับเขาใจดีครับเขาเข้าใจถ้ามีอะไรพวกเนี้ยคือเราอยู่ในวงการมานานแล้วครับผมเขาก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
เขาเชียร์ไหมคะแฟนคลับแบบว่าเป็นแฟนเมื่อไหร่
ก็มีทั้งคนเชียร์แล้วก็คนไม่เชียร์ <laughs> เป็นตามตามปกติทั่วไปครับผม
มีถึงขั้นแอนตี้ไหมคะไม่อยากให้แบบมีแฟน
ไม่อยากให้มีแฟน
ยังไม่มีมาถึงผมนะครับแต่ก็ไม่ไม่น่าจะมีหรอกคือผมว่าเดี๋ยวนี้มันเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็ มันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับผมคือการมีความรักหรือว่ามีเพื่อนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องผิดอยู่แล้วครับผม ครับขอบคุณครับ